สวัสดีครับ เอฟ ซี Star Today ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับมาพบกับ เอฟ ซี กันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูล หวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็นำเลขสูตรที่ได้คำนวณแล้วก็ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจากผู้จุดสามตัวสองตัวและชุดสองทางให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อนำเลขตัวเลขจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอย พิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับขอบคุณครับ มาดูการสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกร้อยสิบเจ็ดถึงสิบเจ็ด สามสิบนาทีเลขท้ายสามตัวออกหกแปดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองร่างศูนย์สี่ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกแล้วสิบแปดถึงสิบแปด สามสิบนาที เลขท้ายสามตัวออกสองสามศูนย์ สองสามศูนย์เลขท้ายสองร่างหกศูนย์และผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกเวลา สิบเก้าถึงสิบเก้า สามสิบนาทีเลขท้ายสามตัวออกเก้าเก้าหนึ่ง สองเก้าหนึ่ง สองร่างห้าสามนี่คือผลงวดล่าสุดนะครับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมครับ มาสรุปกันนะครับประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยของหวยฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบหก มกราคมครับ ผมได้นำเลขท้ายสามตัวของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดซึ่งออกสองสามศูนย์มาคำนวณในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับนำเลขสองงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่น นะครับ เลขสองคำนวณหาเลขเด่นได้เลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับ สี่ตัวครับสี่ตัวที่คำนวณได้คือหนึ่ง สอง หก แปด เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด หลักสิบครับนำเลขสามหลักสิบงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้ในจากสูตรคำนวณหลักสิบสี่ตัวครับสี่ตัวที่คำนวณได้มีหนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ดและหลักหน่วยครับนำเลขศูนย์หลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้จากสูตรคำนวณหลักหน่วยสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง สี่ หก เก้านี่เป็นเลขเต็มประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับ มาดูการจับคู่สองตัวบนนะครับผมนำหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สอง หก เจ็ดจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวหนึ่ง สี่ หก เก้าจะได้ชุดสองทนหวยฮานอยดังนี้นะครับ หนึ่งวันเสร็จจากหลักหน่วยสี่ตัวใจหนึ่ง หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าครับ สองวางในสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว เอ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง เก้า หกวางในสิบจับลูกหน่วยสี่ตัวครับได้หก หนึ่ง หก สี่ หก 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 เก้า เจ็ดวางสิบจับลูกหน่วยสี่ตัวครับได้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้าทั้งหมดชุดสองตัวจับคู่ไว้สิบหกชุดนะครับ นี่เป็นชุดตรงๆสองตัวบนมาลุ้นกันสิบหกชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ในสิบหกชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางครับผมจะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดจากสิบหกชุดสรุปชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยได้ดังนี้ครับชุดเด่นสองที่ตัดจากสิบหกชุดมาก็จะมีหก สี่ หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด หก สี่ชุดนะครับหก สี่ หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด หก สี่ชุด ในสี่ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวบนชุดตรงๆตัดมาจากสิบหกชุดมาลุ้นกันครับว่าสี่ชุดเด่นครับหก สี่ หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด หกจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวหวยฮานอยนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับมาดูชุดสามโทนครับชุดสามโทนผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับ หลักร้อยตามสูตรคำนวณสี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ด สี่ตัวนี้ผมดึงสองตัวครับดึงเลขสองตัวครับดึงเลขหกตัวหนึ่งวางหลักร้อย ผมจะนำสองหกสองตัวมาจับคู่กับชุดเด่นสองโดนสี่ชุดครับหก สี่ หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด หก จะได้ชุดสามตัวหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับสองวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองสี่ชุดเด่นสองหกสี่ สองหกหก สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดหก หกวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองสี่ชุดครับได้หกหกสี่ หกหกหก หกเจ็ดสี่และหกเจ็ดหกทั้งหมดแปดชุดนะครับนี่คือชุดสามตัวชุดตรงๆแปดชุดมาลุ้นกันครับแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองกันต่อครับดูชุดเลขท้ายสองตัวบนก่อนนะครับ ในชุดสองตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่สิบหกชุดสรุปชุดเด่นสี่ชุดสี่ชุดเด่นมีหก สี่ หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด หกทั้งหมดสี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเน้นเน้นไปที่เจ็ด สี่ครับ เน้นไปที่เจ็ด สี่รองไปที่หก สี่ครับเน้นเจ็ด สี่รองหก สี่นี่คือสองตัวบนครับ และในชุดสามตัวบนนะครับตามสูตรคำนวณจับไว้แปดชุดครับในแปดชุดนี้ครับชุดเน้นครับสามโดนเด่นสุดเน้นไปที่สอง เจ็ด สี่ครับ เน้นไปที่สอง เจ็ด สี่รองไปที่สอง หก สี่ครับ ลองสอง หก สี่เน้นสอง เจ็ด สี่ลองสอง หก สี่นี่คือชุดเน้นรองสามตัวหวยฮานอย มาลุ้นกันครับว่าชุดเน้นรองสองตัวสองจุดกับหก สี่และเจ็ด สี่ สามตัวสองจุดกับสอง หก สี่และสอง เจ็ด สี่จะมาตามสูตรคำนวณสรุปเด่นเน้นรองหรือไม่นะครับนี่คือข้อมูลหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรคำนวณสูตรนี้ผมเน้นฮานอยปกติครับรอบ สิบแปดถึง สิบแปด สามสิบ นาทีทำกันออกนะครับ มาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตารางของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่ยี่สิบหกมกราคมออก วันที่ยี่สิบห้ามกราคมออกหกสิบครับล่าสุดออกหกสิบครับมาดูหลักสิบหลักหน่วยครับหลักสิบ ผมนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นครับได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณหลักสิบมาแล้วสี่ตัวครับสี่ตัวที่คำนวณได้มีสาม สี่ แปด เก้า สาม สี่ แปด เก้าหลักหน่วยครับนำเลขศูนย์หลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรคำนวณหลักหน่วยสี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ดนี่เป็นเลขเด่นประจำหลักสิบและหลักหน่วยนะครับมาดูการจับคู่สองตัวล่างครับผมนำหลักสิบสี่ตัวสาม สี่ แปด เก้าจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวหนึ่ง สอง หก เจ็ดจะได้ชุดสองตารางหวยฮานอยดังนี้ครับสามวางหลักสิบจับลูกหน่วยสี่ตัวจะสาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เจ็ด สี่วางหลักสิบจับลูกหน่วยสี่ตัวครับได้สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด แปดวางหลักสิบจับลูกหน่วยสี่ตัวนะครับได้แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก แปด เจ็ด เก้าวางหลักสิบจับลูกหน่วยสี่ตัวครับได้เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ดทั้งหมดในชุดสองตัวล่างจับคู่ไว้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆสองตารางมาลุ้นกันสิบหกชุดนี้จะเดินตามสุดหรือไม่ครับ ในสิบหกชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดจากสิบหกชุดสรุปชุดเด่นสองตัวล่างได้ดังนี้ครับชุดเด่นสองตัวล่างที่ตัดมาแล้วครับก็จะมีสาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง แปด หก สี่ชุดนะครับสาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง แปด หก สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวล่างชุดตรงๆตัดมาจากสิบหกชุดมาลุ้นกันครับว่า สาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง แปด หกจะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวล่าง นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ ในสี่ชุดเด่นครับสาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง แปด หกชุดเน้นครับเน้นที่แปด หกครับเน้นไปที่แปด หกรองที่แปด หนึ่งครับเน้นแปด หกรองแปด หนึ่งนี่คือเลขท้ายสองตารางของหวยฮานอย มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับแต่แนวทางสุขโนสูตรนี้ผมเน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดถึงสิบแปด สามสิบ นาทีทำกันออกนะครับ มาดูการสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ในงวดวันที่ยี่สิบหกมกราคมครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณ เลขเด่นในชุดสองตัวบนล่างไว้มีดังนี้ครับในชุดสรุปสองตัวบนล่างที่สรุปไว้ก็จะมีหก สี่ หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด หก สาม หนึ่ง สาม หก แปด หนึ่ง แปด หก ทั้งหมดแปดชุดรวมแล้วครับแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองล่างจะมาได้ทั้งสามฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับมาดูการสรุปชุดเน้นครับสามตัวครับเด่นที่สุดเน้นที่สอง เจ็ด สี่ครับเน้นไปที่สอง เจ็ด สี่ สองตัวเน้นเจ็ด สี่ สองร่างเน้นแปด หกครับนี่เป็นชุดเน้นครับและชุดรองครับสามตัวรองไปที่สอง ห หก สี่ครับสองตัวรองที่หก สี่ สองรางรองที่แปด หนึ่งครับนี่คือจุดเน้นรองสามตัวสองตัวและสองตัวล่างนะครับในชุดเน้นรองสองตัวบนล่างมีเจ็ด สี่ แปด หก หก สี่และแปด หนึ่งทั้งหมดสี่ชุดนะครับในสี่ชุดนี้เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดวันที่สิบ ยี่สิบหกมกราคมครับก็จะมาได้ทั้งสามฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับแต่สูตรคำนวณสูตรนี้ผมเน้นฮานอยปกติครับรอบสิบแปดถึง สิบแปด สามสิบ นาทีทำการออกนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับที่ผมได้คำนวณสูตรลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ท่านที่กำลังหาข้อมูลจะได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรหรือไม่ก็รอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันในงวดประจำวันที่ยี่สิบหกมกราคมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ในงวดวันที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเล็กเด่นลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปนะครับขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกคนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ